นี่คือวิกฤตหรือโอกาสครับ
Powder went viral multiple times for it being transfer proof, waterproof, and sweat proof. Let me just
ตอนนี้มันไม่น่าเชื่อแล้วเราทุกคนรู้จักแป้งฝุ่นที่ก่อไวรัสแต่แป้งตัวนี้กลายเป็นไวรัลหลายครั้งเพราะว่ามันกันน้ำ
YouTube เปลี่ยนเสียงพูดในคลิปให้เป็นภาษาต่างๆแบบอัตโนมัติ
อย่าลืมเช็คแฮชแท็กเพื่อดูแนวทางในการเล่าเรื่องด้วยนะครับพี่น้อง Innan du gör ett klipp, glöm inte att kolla hashtaggarna för att se riktlinjer för att berätta historier, bröder och systrar.
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับ มันมาจากความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมได้รับมานะ ถ้าพี่น้องท่านไหนเห็นแตกต่างอย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับผมนะผมนะครับก็บังเอิญนะเล่นแพลตฟอร์ม Twitter หรือ X นั่นเองนะครับแล้วก็ไปเจอของท่านหนึ่งครับผมเขาชื่อว่า Level เอส ไอ โอ ท่านนี้ ซึ่งก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะเพราะว่ามีคนติดตามใน X เนี่ยประมาณสัก ห้าแสน คนได้นะครับแล้วเขาก็โพสต์เจ้าตัวรูปภาพอันนี้ขึ้นมานะครับนะก็คือเป็นอีเมลเนี่ยที่ส่งมาจาก YouTube นะแล้วเขาก็จะแจ้งว่าเนี่ย we will soon enable automatic dubbing นะครับอันนี้นะครับผมถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆทั้งหมดนี้นะครับก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยก็คือ YouTube นะครับจะทำการเปลี่ยนเสียงพูดในคลิปของเรานั่นแหละแบบอัตโนมัติให้เป็นเสียงหรือว่าเป็นภาษาตามประเทศที่เราอยู่เลยนะครับผมตามที่พี่น้องได้ดูคลิปตัวอย่างนะนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยก็ได้ยินข่าวข่าวมาในระยะหนึ่งแล้วนะแต่ก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นไวๆแล้วนะเพราะว่าเขาเขียนว่าซูนใช่ไหมซึ่งแปลว่าอีกไม่นานก็จะเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นั่นแหละครับผมเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอ่านแล้วนะครับแล้วก็มานั่งคิดทบทวนว่าโอ้แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าพี่น้องอ่าเล่าให้พี่น้องฟังทีละสเต็ปเลยนะเริ่มต้นนะครับพี่น้องท่านไหนยังงงนะครับว่า Automatic Dubbing คืออะไรคืออย่างนี้นะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมเนี่ยทำคลิปลงไปซึ่งแน่นอนละครับว่าผมก็ต้องพูดภาษาไทยใช่ไหมนะเพราะว่าภาษาอื่นเนี่ยผมไม่ถนัดนะเสร็จแล้วนะครับผม YouTube เนี่ยจะทำการ แปลงเสียงของที่ผมพูดนั่นแหละ ที่เป็นภาษาไทยนะครับผมให้กลายเป็นเสียงอื่น ภาษาอื่นอัตโนมัติเลย เรียกได้ว่าเรากดคลิกเล่นใน YouTube ปุ๊บ มันจะพูดภาษาตามประเทศนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นที่พี่น้องที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ก็สามารถฟังเสียงผมเนี่ยที่พูดเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นได้เลยนะท่านไหนอยู่ฝรั่งเศสก็ฟังเป็นภาษาฝรั่งเศส ท่านไหนอยู่อิตาลีก็ฟังภาษาอิตาลีได้เลย โอ้เป็นไงครับพี่น้องแจ๋วไหมล่ะนะครับผมแบบนี้แล้วเหรอมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนวันที่ผมทำคลิปเนี่ยคือตอนนี้นะครับผมภาษาที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ภาษาตรงนี้มีอังกฤษญี่ปุ่นโปรตุเกสเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะซึ่งผมคิดว่าอีกไม่นานครับภาษาไทยก็น่าจะได้ เพราะว่าคนไทยเป็นประเทศที่ใช้ YouTube เป็นอันดับต้นๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปที่จะทำได้เนี่ยต้องเป็นคลิปที่อัปโหลดใหม่เท่านั้นเห็นคำว่า new ไหมครับพี่น้องตรงนี้นะแสดงว่าคลิปเก่าๆในช่องของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆมันไม่ได้ต้องอัปโหลดใหม่เท่านั้นนะแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องตอนนี้ภาษาไทยยังไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะแต่ผมว่าอีกไม่นานหรอกก็น่าจะต้องได้แน่นอนนั่นเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้กันก่อนเราจะได้วางแผนปรับตัวกันก่อนดีกว่านั่นเองนะครับผมนะต่อมาครับผมสิ่งที่ตามมาคือแน่นอนละครับทีนี้เนี่ยนะก็คือว่าคู่แข่งนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราทำคลิปภาษาไทยคู่แข่งก็คือจะเป็นแค่คนไทยในประเทศแต่ต่อไปนี้นะครับผมผมก็สามารถดูคลิปของพี่น้องที่อยู่ประเทศอื่นแล้วก็สามารถฟังเข้าใจได้ด้วยเพราะว่ามันแปลให้แล้วนะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกถ้าลงคลิปเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะครับระบบของ YouTube ผมคิดว่าในอนาคตก็สามารถจัดการแปลได้ทุกภาษาให้เป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นไปได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งคือคนทั้งโลกแล้วแล้วสิ่งต่อไปนี้ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับที่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นแตกต่างอย่างไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะอันดับแรกนะครับผมก็คือยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยชอบออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะดูคลิปออกกำลังกายเป็นประจำนะถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยผมก็จะมีตัวเลือกนะครับในการดูคลิปสอนออกกำลังกายของเมืองนอกมากขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะดูช่องพี่ท่านนี้เป็นหลักนะครับคราวนี้ก็สามารถไปดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นก็ได้แล้วเพราะว่า ผมฟังแล้วเข้าใจเพราะว่าเขาแปลเป็นไทยให้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมเมื่อผมมีตัวเลือกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนละครับผมนะว่าเราก็จะมีคู่แข่งมากตามสำหรับคนที่เป็น content creator นั่นเอง อันนี้ประเด็นแรกที่น่าเป็นห่วงนิดนึงก็คือคู่แข่งเราก็จะมากขึ้นแบบที่ผมบอกก็คือทั่วโลกนั่นเอง นะต่อมาครับผมข้อที่สองก็คืออันนี้น่าสนใจมากๆเลยก็คือว่า ผมขอถามพี่น้องนะครับระหว่างรูปหนึ่งนะครับกับรูปสอง นะทำคลิปเนี่ยสอนทำกระเป๋าคล้ายๆกันเลย พี่น้องนะครับผมจะดูคลิปจากรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองมากกว่ากัน อ่าซึ่งตรงนี้ถ้าดูผิวเผินนะครับผมพี่น้องก็มีโอกาสที่จะตอบรูปที่หนึ่งมากกว่าเพราะอะไรครับผม เพราะว่าภาพเนี่ยมันชัดมากกว่าเห็นไหมเห็นชัดเจนเลยรูปที่สองเนี่ยฝีมืออาจจะไม่ได้ด้อยกว่านะเผลอๆดีกว่าด้วย แต่อาจจะมีคนดูน้อยกว่าเพราะว่าภาพเพิ่มมันไม่ค่อยชัดนั่นเองเห็นไหมครับผมเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้เรา ต้องใส่ใจคุณภาพในการทำคลิปมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคมชัดของภาพเสียงที่ต้องดังฟังชัดการเล่าเรื่องที่ต้องสนุกนะครับเราถึงจะมีโอกาสที่จะทำให้คนดูเนี่ย มาดูเจ้าตัวคลิปของเรานะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องดูคลิปของเราแล้ว นะครับเพราะว่าเขาก็สามารถไปดูคลิปของเมืองนอกและก็เข้าใจได้ด้วยเพราะว่ามันแปลเป็นไทยให้อัตโนมัตินั่นเอง เห็นไหมล่ะครับผมอันนี้แหละครับผมทำให้พี่น้องเนี่ย คนไหนที่ทำแบบว่าโอ้โหไม่ได้เน้นคุณภาพเนี่ยอนาคตน่าจะอยู่ยากแน่นอน นะครับอันนี้เป็นข้อที่สองนะ ต่อมาครับผมข้อที่สามอันนี้เนี่ยผมก็อยากจะบอกพี่น้องนะครับว่า ถ้าพี่น้องเนี่ยครับผมยังคงทำคลิปแนวประเภทที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นภาพนะครับตามรูปนี้นะภาพหรือคลิปประกอบเพลงเฉยๆเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่ามีโอกาสจบสูงมากนะอันนี้จบสูงมากไม่ใช่เรียนจบนะ ก็คือจบเหนั่นเองนะครับคนจะมีโอกาสดูน้อยเพราะว่าดูแล้วมันไม่น่าสนใจ นะเมืองนอกส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำกันแล้วเนี่ยโอ้โหเขาจัดหนักจัดเต็มกันทั้งนั้น นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่มีแต่เสียงพากย์อย่างเดียวในคลิปเนี่ย นะครับโดยที่ไม่ได้พูดหน้ากล้องไม่ได้เห็นหน้าแต่อย่างไรมันก็ไม่ผิดนะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยพอเป็นเสียงพากย์แล้วแล้วเจ้าระบบ เอ ไอ ของ YouTube เนี่ยแปลเป็นเสียงตามประเทศต่างๆแล้วเนี่ย ฟังแล้วมันก็มีโอกาสที่จะขาดอารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะว่าได้ยินแต่เสียงไง เอ ไอ เนี่ยมันคงใส่อารมณ์ได้ไม่ดีเท่ากับมนุษย์แบบเราพูดนั่นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าถ้าเราพูดหน้ากล้องแล้วแล้วมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะใช้น้ำเสียงแสดงท่าทางแสดงสีหน้าแล้วเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มโอกาสที่คนอยากจะดูคลิปมากที่สุด แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้มากที่สุดด้วยอันนี้ นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดไว้นะว่าถ้าพี่น้องท่านไหน ยังคงอายอยู่ยังคงไม่กล้าพูดหน้ากล้องอยู่อนาคตจะมีโอกาสไปต่อได้ก็อาจจะลำบากพอสมควรเลยนั่นเอง นะครับผมนะต่อมาครับผมก็คือ อันนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นค่าค่าหนึ่ง นะที่เรียกว่าเป็นค่า ซี พี เอ็ม ซึ่งตรงนี้นะครับพี่น้องอาจจะไม่ต้องสนใจนะว่ามันคืออะไร นะครับผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆว่ามันคือปัจจัยหนึ่งนั่นแหละ ที่จะเป็นตัวคำนวณว่า รายได้จากค่าโฆษณาใน YouTube ของเราเนี่ยมันจะมากหรือมันจะน้อยเป็นปัจจัยหนึ่งนะอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวเนื้อหานะครับแต่ผมจะพูดในมุมของ ซี พี เอ็ม ก่อนนะ นะครับเรียกได้ว่าค่ายิ่งมากเนี่ยมันยิ่งดี นะทำไม รายได้จากค่าโฆษณานะครับของพวกเราเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยทำไมมันถึงได้ไม่ค่อยเยอะ พี่น้องลองไปดูค่า ซี พี เอ็ม สิครับผม ศูนย์จุดสองเจ็ด นะส่วนพี่น้องไปดูประเทศอื่นๆสิครับผมอันนี้ผมไปคัดเลือกมานะห้าประเทศที่ได้ค่ามีเรทของ ซี พี เอ็ม สูงสุด ในปี สองห้าหกเจ็ด ดูสิครับออสเตรเลีย สามสิบเก้าจุดแปดสาม อเมริกา สามสิบหก แคนาดา นิวซีแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เห็นไหมครับมากกว่าเรากี่เท่าเนี่ยโอ้โห ยี่สิบ สามสิบ เท่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับกราบเลยนะพี่น้องท่านไหนที่อยู่ต่างประเทศดูคลิปผมและมีโฆษณาอย่างไรก็ดูยาวๆเลยนะเพราะว่าจะทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้ค่าโฆษณามากขึ้นนั่นเองเพราะว่าดูจากต่างประเทศเห็นไหมครับผมอันนี้นี่แหละครับผมก็คือ พอคนต่างชาติเขาดูคลิปเราแล้วเข้าใจเพราะระบบแปลจากไทยเป็นภาษาต่างประเทศนั้นเมื่อไหร่แล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือเราก็มีโอกาสได้ค่าโฆษณามากขึ้นนั่นเองเพราะว่าตัวคูณตรงนี้เนี่ยมันจะเยอะขึ้น อ่าแต่อย่าอย่าลืมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเนื้อหาเป็นหลักนะพี่น้องจะต้องทำเนื้อหาให้มาดูน่าสนใจคนก็ถึงอยากจะดูนั่นเองนะครับตรงนี้พี่น้องก็จะต้องระมัดระวังดีๆด้วยนะอย่าดูแต่ค่าตัวนี้อย่างเดียวต้องเน้นที่เนื้อหาด้วย นะ แล้วก็ต่อมาครับผมต่อมา อ้าวเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ช่องไหนเนี่ยที่ผมคิดว่าจะได้ประโยชน์จากการที่ YouTube เนี่ยมีการทำ ฟีเจอร์นี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่อย่าลืมตัวสีเหลืองนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าพี่น้องต้องทำคลิปที่มีคุณภาพด้วยนะ นะครับถึงจะไปสู้ช่องอื่นๆที่เขามาจากเมืองนอกได้นั่นเอง นะครับผมอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมพี่น้องท่านไหนที่อยากจะมีรายได้จาก YouTube นะแต่ไม่รู้ว่าจะทำช่องอย่างไรดีหรือว่าทำแล้วเนี่ยก็ไม่มีรายได้สักทีนะครับไปต่อไม่ถูกยืนงงในดงกล้วยอยู่อย่างไร ผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับผมเริ่มตั้งแต่ออกแบบตัวตนให้เลยผมจะสัมภาษณ์ผมจะวิเคราะห์ให้ว่าพี่น้องจะทำแนวทางไหนดีแล้วก็ไล่ไปยังคิดคอนเทนต์ทำคลิปโครงสร้างวิดีโอเปิดคลิปทั้งหมดนี้นั่นแหละครับผม นะซึ่งพี่น้องก็จะได้เรียนรู้นะครับผมจากโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องนั่นเองอ่าตรงนี้นะครับผม รูปแบบการสอนก็คือผมเนี่ยก็จะวางแผนให้ด้วยและให้คำปรึกษาผ่านไลน์ นะแล้วก็พี่น้องเนี่ยก็สามารถโทรมาคุยปรึกษากันได้ด้วยและผมก็จะนอกจากคำแนะนำแล้วเนี่ยผมก็จะมีอีบุ๊กส่งให้จะมีเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นวิดีโอส่งให้นั่นเองนะถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจอย่างไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ที่ชื่อว่า แอท เสก youtube ได้เลยตรงนี้นะนะครับอ้าวไปดูช่องที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์กันดีกว่านะครับผม อ่าช่องแรกนะครับผมก็คือแนวการศึกษานะไม่ว่าเราจะสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เช่นสอนพัฒนาการเด็กนะสอน Excel นะสอน เอ ไอ หรืออะไรก็ตามแต่ผมว่ามีโอกาส ได้ประโยชน์จากมุมนี้เพราะว่ามันความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน นะครับแต่พี่น้องต้องยึดหลักนี้เอาไว้นะก็คือเราจะต้องอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ นะครับเราถึงจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะนะ แล้วก็แนะนำนะครับพี่น้องอย่าลืมให้เราพูดหน้ากล้องด้วย นะครับเพราะว่าคนเนี่ยเขาก็จะได้ ซึมซับอารมณ์มากยิ่งขึ้นมากกว่าการได้ยินเสียงอย่างเดียวเพราะว่าเผื่อ เอ ไอ แปลงเสียงแล้วเนี่ยเสียงอาจจะไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็อัดหน้าจอด้วยก็คือเป็นการช่วยทำให้คนดูเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นแบบนี้ผมว่ามีโอกาสไปต่อได้นะได้ประโยชน์ด้วย นะครับต่อมาครับผมเป็นแนวทางที่นี่ครับผม แนวสอนทำอาหารกับงานฝีมือเนี่ยผมว่าโอ้โหยิ้มแก้มปริเลยไปยาวๆเลยนะตรงนี้ นะครับเพราะว่ามันมันเป็นแนวที่เขาเรียกว่าอะไรนะหลายคนชอบอยู่แล้วจริงไหมในเรื่องของอาหารแล้วก็งานฝีมือนะครับหลักๆของเราก็คือว่าเราก็จะต้องพยายามพูดอธิบายให้คนเนี่ยเข้าใจง่ายๆแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะอ่าตรงนี้นะครับผมหลักของเราเลยนะแล้วเราก็ต้องอย่าลืมพูดหน้ากล้องด้วย แล้วก็บวกขั้นตอนการทำที่มีรายละเอียดอย่างชัดเจนเรียกได้ว่าทำยังไงก็ได้ให้คนดูคลิปปุ๊บทำตามได้เลยนั่นเอง นะครับและสุดท้ายครับผมโอ้เราสามารถต่อยอดได้นะก็คือไปสมัครเจ้าตัว Amazon นะครับสมมุตินะครับว่างานฝีมืออันนี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัวด้ายใช้เจ้าตัวเข็มอะไร ผมก็ไปหาด้ายเข็มจากใน Amazon นั่นแหละ นะครับเราไปสมัครในหน้าแล้วก็เอาลิงก์วาง ที่คำอธิบายใต้คลิปถ้าคนคลิกซื้อเราก็มีรายได้เช่นเดียวกันเพราะคนดูเป็นเมืองนอกไงใช่ไหม อ่าส่วนคนดูคนไหนเป็นเมืองไทยคนไทยเราก็สมัครในหน้าของคนไทยวางได้เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าได้หลายแนวทางในการหารายได้เพิ่มขึ้นมาได้เลย นะครับผมอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสอนทำอาหารกับงานฝีมือ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นแนวท่องเที่ยวหรือแนววล็อกแนวเล่าเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันก็น่าสนใจ นะหลักของเราก็คือเล่าเรื่องให้สนุกนะครับผมพี่น้อง การเล่าเรื่องให้สนุกนะครับจะต้องประกอบไปด้วยการพูดหน้ากล้องเป็นหลักด้วยนะอย่างที่บอกคนเห็นสีหน้าค่าตาเราแล้วเนี่ยโอ้โหจะเข้าถึงอารมณ์ได้มากกว่า นะครับเราจะเล่าเรื่องอะไรบ้างเหรอก็อย่างเช่นเทศกาลและงานประเพณีก็ได้การใช้ชีวิตก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นการเที่ยววัดวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงบ้างหรือว่าจะไปเที่ยวตลาดพื้นบ้านห้างสรรพสินค้าอย่างไรอันนี้แหละครับผมผมว่าเป็นสิ่งที่ โอ้ เป็น แนวทางนะครับผมที่ช่องแนวท่องเที่ยวหรือ vlog เนี่ยได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นแน่นอนจากฟังก์ชันอันนี้ที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเอง นะครับแล้วก็ต่อมาครับผมอีกแนวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือเป็นประเภทว่าเกี่ยวกับสุขภาพแพทย์แผนไทยนวดแผนไทยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือนวดแผนไทยเนี่ย นะคนทั่วโลกเนี่ยให้การชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ให้การยอมรับในประเทศไทยมากๆในสองข้อนี้นะ เรียกได้ว่าโอ้โหเราลงอะไรไปแล้วเนี่ยคนจะชอบดูเยอะ นะครับหลักการก็คล้ายๆกันนะครับก็คือให้เราพูดอธิบายให้คนเข้าใจแบบง่ายๆแล้วก็สามารถทำตามได้เลย นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะต่อยอดขายสินค้าหรือบริการได้นะนะครับเห็นไหมได้ลูกค้าเนี่ยที่จากเมืองนอกเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าเขาฟังคลิปเราแล้วเนี่ยเขาเข้าใจไงนะครับต่อให้เราพูดภาษาไทยระบบแปลให้แล้วนั่นเอง นะครับอันนี้แหละครับผมก็คือเป็นแนวทางช่องที่ผมคิดว่าจะได้ประโยชน์จากตรงส่วนนี้ได้เลยแน่ๆเลยนะครับซึ่งพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาเล่าสู่กันฟังได้นะว่าช่องแนวไหนแบบนี้จะมีโอกาส ได้ต่อยอดประโยชน์เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าก็พิมพ์มาถามกันได้นั่นเอง นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมใกล้เทศกาลแล้วไม่ว่าจะเป็นปีใหม่นะครับการไปเยี่ยมผู้ใหญ่นะครับพี่น้องก็สามารถหาของที่มัน อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นซาลาเปาจากพี่สาวของผมเองนะเรียกได้ว่า เอ่อเน้นสุขภาพแถมอร่อยด้วยก็คือซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนั่นเองนะครับสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับทั้งหมดทำมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไส้แอลมอนด์ช็อกโกแลตมันโถผักชีลาวฟักทองญี่ปุ่นถั่วลูกไก่เห็ดเม็ดบัว พี่น้องท่านไหนสนใจอย่างไรนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะจะสั่งกี่ลูกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่าสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะครับติดต่อได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ไม่รู้จะทำช่องอะไรดี นะหรือว่าทำช่องแล้วเนี่ยช่องไม่โตไม่มีรายได้อย่างไรก็สามารถมาพูดคุยปรึกษาผมได้นะครับที่ไลน์ที่ชื่อว่า แอดเสก YouTube อันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างไรนะครับพี่น้องท่านไหน สะดวกอย่างไรก็ทักมาพูดคุยปรึกษากันได้เลยนะครับนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลยทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J สิบเอ็ด เป็นไมค์ไร้สายนะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณห้าเมตรเสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ ยู เอส บี เสียบไปชาร์จเสร็จแล้วจบแล้วตัวนี้ J สิบเอ็ด นั่นเองพี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมพี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถวางไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามแล้วมานั่งอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะส่วนถ้าพี่น้องท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร นะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับลงมือเฮ็ด